สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ย้อนรอยเส้นทางชีวิตจตุรพัฒน์จากเด็กวัดสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ จตุรพัฒน์สัจธรรมนะครับแบ็กซ้ายดาวรุ่งสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี นะฮะทีมดังแห่งศึกโตโยต้าไทยลีกเปิดเผยช่วงชีวิตในอดีตที่เคยตกเป็นเด็กวัดมาก่อนนะครับ จตุรพัฒน์สัจธรรมแบ็กซ้ายดาวรุ่งสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี ทีมดังแห่งศึกโตโยต้าไทยลีกเปิดเผยช่วงชีวิตในอดีตที่เคยเป็นเด็กวัดมาก่อนนะครับกระทั่งก้าวเข้าสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรก ที่อยู่ระหว่างการเข้าแคมป์ฝึกซ้อมเพื่อเตรียมทีมลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ท่านนี้แบ็กซ้ายในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากในช่วงต้นฤดูกาลเมื่อย้ายจากชัยนาทฮอร์นบิลมาอยู่กับการท่าเรือ เอฟ ซี ก่อนถูกปล่อยให้กับสมุทรปราการซิตี้ยืมตัวไปใช้งานทันทีแต่ทว่าไม่ได้โอกาสลงเล่นในลีกแม้แต่เกมเดียวจากนั้นถูกสิงห์เจ้าท่าดึงตัวกลับมาในเลกที่สอง กระทั่งมีโอกาสลงเล่นในช่วงท้ายไปแปดนัดพร้อมยิงหนึ่งประตู ซึ่งล่าสุดนะครับบทสัมภาษณ์ของจตุรพัฒน์สัจธรรม ดีใจครับที่ได้เข้ามาติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกรอบนี้ผมเป็นรุ่นน้องสุดก็อาจจะมีบ้างที่เกรงๆนะครับ แต่โดยรวมแล้วเป็นเกียรติมากๆนะครับที่ได้เข้ามา จตุรพัฒน์เริ่มกล่าวกับเรา ตอนที่ผมไม่ได้เล่นผมรู้สึกท้อแท้นะครับเพราะนักฟุตบอลทุกคนก็อยากจะลงเล่นเพื่อโชว์ผลงาน ก็พยายามซ้อมอย่างเดียวครับพอซ้อมซ้อมไปเรื่อยๆก็เริ่มได้รับโอกาสและก็ พยายามทำเต็มที่ทุกนัด และทำให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะครับ ก็แค่มีช่วงแวบเดียวนะครับที่คิดว่าท้อไม่เอาแล้วแต่อีกมุมหนึ่งผมก็รู้ว่างานของเราท้อไม่ได้ และต้องต่อสู้เพื่อหาโอกาสที่ตัวเองให้ได้การติดทีมชาติครั้งนี้นะฮะถือว่าเป็นการตอบแทนสิ่งที่ผมสู้มาโดยตลอดครับและก็เซอร์ไพรส์ด้วยที่โค้ชนิชโนะเรียกผมมา เพราะเอาเข้าจริงๆผมก็เพิ่งมีโอกาสลงเล่นในช่วงหลังแต่ก็ต้องขอขอบคุณโค้ชนิชโนะครับที่เห็นอะไรบางอย่างในตัวผม แบ็คซ้ายจอมบุกกล่าวต่อตอนที่ชัยนาทผมได้ลงเล่นตลอดมีผลงานแต่พอกระโดดมาทีมชุดใหญ่อย่างการท่าเรือ องค์ประกอบของทีมมันก็เปลี่ยนไปในทีมมีผู้เล่นเก่งๆเยอะขึ้นทำให้ช่วงแรกผมแทบไม่มีโอกาสซึ่งตรงนี้ผมก็เข้าใจครับ และสอนให้ผมโตขึ้นกับคำว่าฟุตบอลอาชีพด้วยในแง่การปรับตัวก็เริ่มโอเคขึ้นแล้วนะครับโค้ชนิชโนะก็ค่อยๆปรับร่างกายขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้ผมเริ่มซ้อมกับทีมมากขึ้นแต่อย่างที่บอกผมก็ยังมีเกรงๆนะครับแต่พยายามทำให้เต็มที่และเป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุด ความคาดหวังของผมนะฮะยังไม่ได้มองไปถึงที่ ยู เอ อี ครับผมคิดว่าแค่ได้มาก็ถือว่าเป็นกำไรที่สุดในชีวิตแล้วตั้งแต่ผมเกิดมาส่วนลึกๆผมอยากจะมีรายชื่อต่อไปในแคมป์ที่สองก็จะทำให้โค้ชเห็นให้ได้ครับ นอกจากนี้จตุรพัฒน์ยังเปิดเผยช่วงชีวิตในวัยเด็กที่ฐานะทางบ้านยากจนนะครับเป็นเด็กเกเรจนถูกครอบครัวส่งมาเป็นเด็กวัดที่วัดน้ำคอกจังหวัดระยอง ผมไปเป็นเด็กวัดตั้งแต่ประถมตอนนั้นพ่อแม่ของผมไม่มีเวลาเลี้ยงครับเลยเอาไปฝากหลวงพ่อดูแล เด็กวัดส่วนใหญ่แถวนั้นก็จะเป็นเด็กที่ติดเกมไม่มีพ่อแม่ดูแลแกก็จะเอามาเลี้ยง ตื่นเช้ามาตีห้าก็เดินบิณฑบาตพอเสร็จก็ไปโรงเรียนซึ่งโรงเรียนกับวัดจะติดกันโดดข้ามไปก็เป็นโรงเรียนครับ พอตกเย็นมาก็มาเตะบอลเล่นครับหลวงพ่อเขาก็ชอบฟุตบอล ก็จะคอยเป็นคนคอยแนะนำคอยสอนเด็กวัดก็ไม่เคยคิดจริงๆนะครับว่าจะมาถึงขนาดนี้ได้ครับดังนั้นคำว่าทีมชาติกับผมตอนนั้นมันไกลกันมากๆครับแทบนึกภาพไม่ออกเลยด้วยซ้ำว่า เด็กวัดอย่างผมจะมาติดทีมชาติได้ยังไงก็เป็นเด็กวัดไปวันๆเพราะผมยังห่างไกลจริงๆนะครับที่ผ่านมาผมก็ได้มีโอกาสไปหาพ่อที่ระยองผมก็กลับไปหาหลวงพ่อตลอดครับ เขาดีใจกับผมมากเขาเห็นผมตั้งแต่ตัวเล็กๆเป็นเด็กวัดที่ไร้เดียงสาจนมาถึงทุกวันนี้ก็นั่งคิดอยู่บอกความรู้สึกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ มันมีความสุขมากทุกครั้งที่ได้กลับไปนั่งคุยกับหลวงพ่อกินข้าวก้นบาตรและตื่นตีห้าไปรอหลวงพ่อที่หน้าวัดทุกเช้าและคำสั่งสอนที่หลวงพ่อบอกตั้งแต่เด็กๆผมยังจำได้จนถึงทุกวันนี้ก็คือขอให้ผมเป็นเด็กดีและไม่เป็นภาระสังคมแค่นั้นพอก็ดีใจแล้วครับที่ทำให้หลวงพ่อภาคภูมิใจสุดท้ายผมก็อยากจะฝากแฟนบอลชาวไทยติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมชุดนี้และผมด้วยนะครับก็จะทำให้ดีที่สุดวันที่มีโอกาสครับ เกาะติดช้างศึกนิชิโนะนำแข้งไทยลงซ้อมท่ามกลางสายฝนพร้อมลุยคัดบอลโลก วันที่ หก พฤษภาคมนะครับตามเวลาประเทศไทยก็คือ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา โค้ชอากิระนิชิโนะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนำทัพช้างศึกลงฝึกซ้อมต่อเนื่องในช่วงเช้าที่สนามซ้อม วิลส์มิลฟุตบอลคลับเพื่อเตรียมความพร้อมลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองในสามนัดสำคัญที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า ยู เอ อี โดยการฝึกซ้อมครั้งนี้นะกุนซือชาวญี่ปุ่น ยังเน้นย้ำไปถึงเรื่องของสภาพร่างกายและพละกำลังโดยแม้ว่าสายฝนจะตกลงมาตลอดแต่ผู้เล่นทุกคนก็ยังแสดงออกถึงความมุ่งมั่นและตั้งใจ โดยใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงจนเสร็จสิ้นขณะที่วิรเทพป้อมพันธ์กองกลางพันดุจาก เอส จี เมืองทองยูไนเต็ดกล่าวว่าดีใจเหมือนเดิมครับที่โค้ชนิชิโนะยังให้โอกาสที่ผ่านมาพร้อม ผมก็พยายามทำงานอย่างหนักและรักษาฟอร์มการเล่นของตัวเองเพื่อจะได้มีโอกาสติดเข้ามาเรื่อยๆส่วนตัวก็ปรับตัวได้ดีขึ้นกว่ารอบที่แล้วที่เข้ามาในรอบแรกครับรู้สึกว่าบรรยากาศในการซ้อมมันขยันขันแข็งกว่าเดิมส่วนหนึ่งเป็นเพราะการเตรียมทีมไปสู่ทัวร์นาเมนต์สำคัญอย่างฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดหรืออย่างน้อยสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมให้ได้มากที่สุดนะครับ โดยกองกลางวัย ยี่สิบสี่ ปีกล่าวต่อไปว่าหลักๆเลยนะฮะโค้ชให้ความสำคัญกับเรื่องสภาพร่างกายเป็นหลัก จนถึงตอนนี้คิดว่าทุกคนน่าจะมีความฟิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆและตลอด สี่ วันที่ผ่านมาทุกคนก็แสดงออกถึงความมุ่งมั่นตั้งใจเป็นอย่างดีและที่สำคัญในส่วนของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นทุกคนต้องดูแลตัวเองเป็นอย่างดีครับ ผมพยายามโฟกัสในการซ้อมวันต่อวันก่อนครับลึกๆก็หวังว่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของโค้ชเหนือสิ่งอื่นใดผมฝากแฟนบอลให้กำลังใจผมด้วยรวมถึงเพื่อนทุกคนที่อยู่ที่นี่ด้วยครับวีระเทพปิดท้าย ซิโก้เตรียมประมูลเสื้อฮองอันเดอร์ไลน์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในไทย เป็นห่วงไทย การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยของเรายังมีผู้ติดเชื้อและการเสียชีวิตเพิ่มเติมขึ้นอย่างมากมายต่อเนื่องนะครับ ในสถานการณ์นี้นะฮะซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองจึงได้ขออนุญาตประธานสโมสรดองเงียนดิกประมูลเสื้อ สิบสาม ตัวที่มีชื่อของเขาบนเสื้อสโมสรพร้อมลายเซ็น โดยรายได้ทั้งหมดนะครับจากการประมูลในครั้งนี้จะถูกส่งไปยังกองทุนช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย การประมูลในครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นการ กระทำที่มีมนุษยธรรมของโค้ชซิโก้ที่ทำให้การสนับสนุนจากแฟนๆชาวเวียดนามนอกจากนี้ผู้ร่วมเข้าประมูลแล้วก็ยังมีผู้สนับสนุนอีกมากมายสนับสนุนกิจกรรมมีความหมายของโค้ชเกียรติศักดิ์เสนาเมืองและสโมสรฮองอันเดอร์ไลน์ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปฮองอันเดอร์ไลน์จะลงสนามเป็นนัดสุดท้ายในลีกนะฮะ ที่จะพบกับ ทันกวางเน่นในวันศุกร์ที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ตามเวลาประเทศไทยก็คือ ห้าโมงเย็นนะครับก็สุดยอดจริงๆนะฮะสำหรับ โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับไม่เคยลืมบ้านเกิดเลยสักครั้งนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ หก พฤษภาคมนะครับ